โอ้
ถ้าเป็น Liar Game นี่โอ้โห คนละเรื่อง
เฮ้ยผมว่าตัวละครมันดูคุ้นๆว่ะ
อืม อืม เรื่องที่แล้วหลอดไฟเรื่องนี้ ยานอนหลับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันดูคุ้นๆว่ะ
แต่คนที่เป็นเมดนี่เหมือนเลนทุกคนแล้วเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรมันทำไมพวกเมดถึงต้องผมสั้น ผมบ๊อบอะไรอย่างงี้ด้วย
สั้นๆเลยนะครับ
เหมือนเลน
คือกระบวนการเล่นเกมของเขาไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ครับผม
อืม
กระบวนการที่ว่า เล่นเกมของไอ้พวกเนี้ยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับผม
อืม
ไม่ผมมีประเด็นหนึ่งจะวิจารณ์นะ
อะไรอ่ะ
อืม
ผมว่าไอ้ concept ของดาวที่แบบมันใช้กับระบบไอ้การเล่นเกมอ่ะมันไม่ได้มีแบบบทลงโทษหรือแบบเป็น penalty ที่แบบชัดเจนที่มันส่งผลกระทบไปถึงตัวคนเลยอะ มันไม่ได้แบบมันมีสถานการณ์ที่แบบมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันบังคับให้แบบเราต้องเผยความจริงออกมา
ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า พี่คิดว่าพวกดาวเงี้ยมันไม่น่ามีผลอะไรมาก ถ้ามันไม่ได้ใช้แบบพระเอกอะ ของพระเอกมันก็ เหมือนโดนบังคับจากคนเบื้องบนนั่นแหละมันก็เลยต้องยอมเป็นไอ ต้องยอมเป็นเจ็ดดาว
เดี๋ยวผมว่าดีๆมันก็เป็นดราก้อนบอลไม่รู้ว่า สะสม7 ดาว
เขาว่างั้นนะ ปกติแล้วเราก็เทียบเป็นดาวห้าดาวนะแบบไก่ย่างเงี้ย ไก่ย่างโรงแรมอะไรเงี้ย แต่มาเจ็ดดาวแล้วมันแปลกๆไม่รู้กันนะ
อันนั้นไก่ยศดาวลูกไก่
อืมดาวลูกไก่
หรือไม่ก็
แต่ก็บอล
ดราก้อนบอลดราก้อนบอลแหละ
โอ้ผมว่าประเด็นอีรูปข้างล่างน่าสนใจมากกว่านมเด็กรุ่นใหญ่อะ
คือ อืมโนเล้งลูกไก่ <laughs> นี่ไม่หวังอะไรกับหนูเนี่ย
ว่าจริง ไอ้นี่ประเด็นน่าสนใจกว่าอีกตัวเนื้อหาอนิเมะอีกอะ